วันนี้เวลา 8 นาฬิกา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา บรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้อง เพื่อวางยาสลบสุนัขเพศเมียชื่อเฝอพันธุ์ชิสุอายุ 3 ปี 7 เดือน เข้ารับการผ่าตัดทำหมัน พร้อมกับผ่าตัดนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ ก้อนเนื้อข้างลำตัว และแก้ไขภาวะไส้เลื่อนที่สะดือ ในการนี้ทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิด ผ่านจอมอนิเตอร์ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการหายใจ ความดันโลหิต รวมถึงอุณหภูมิของร่างกาย เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัด ให้เป็นไปอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งนี้การเกิดนิ่วในสุนัขส่วนใหญ่ที่พบเกิดจากการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ การทานอาหารที่ไม่เหมาะสม หรือสายพันธุ์ที่มีความเสี่ยง โดยสัตวแพทย์แนะนำให้สังเกตอาการสุนัข หากพบว่ามีปัญหาถ่ายปัสสาวะลำบาก หรือใช้เวลานาน หรือปัสสาวะมีเลือดปน ควรพาไปรับการตรวจวินิจฉัยและรักษา ซึ่งจะช่วยลดโอกาสการเกิดนิ่วได้ ขอเชิญร่วมบริจาคสมทบทุนเพื่อจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์ในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ พร้อมรับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์คุณไหมทองสุนัขทรงเลี้ยงเป็นที่ระลึก ได้ที่บัญชีมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อโครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี 468-1-16003-1 หรือที่ร้านโครงการดร.น้ำใจ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน รายละเอียดเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า เวลา 17:34 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงรับอุปการะสุนัขเพศผู้พันธุ์ไทยอายุ 2 ปีจากจังหวัดลำปาง ที่มีชาวบ้านพบเห็นว่าถูกมัดขาหน้าและขาหลัง แต่ด้วยสัญชาตญาณดิ้นรนจนเชือกที่มัดขาหน้าหลุดออก แต่ขาหลังยังมีเชือกมัดแน่น สุนัขต้องใช้เฉพาะขาหน้าเดิน โดยกลุ่มจิตอาสาช่วยเหลือหมาแมวลำปางได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือ ส่งให้สัตวแพทย์ทำการรักษาในเบื้องต้นพบว่าบริเวณที่ถูกเชือกมัดเป็นแผลลึกจนถึงกระดูก โอกาสนี้ทรงให้น้ำเกลือยาฆ่าเชื้อ และทรงทำแผลแก่สุนัขให้กลับมาแข็งแรง และใช้ขาหลังเดินได้โดยเร็ว พร้อมกับมีพระเมตตารับสุนัขตัวดังกล่าวเป็นสุนัขทรงเลี้ยง พระราชทานชื่อว่าน้ำทิพย์ จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้นายสัตวแพทย์สอนทีปฏิมากรปศุสัตว์จังหวัดลำปางและคณะเฝ้ารับพระราชทานเงินส่วนพระองค์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจต่อไป ในการนี้พระราชทานแนวทางการรักษาแก่ทีมสัตวแพทย์โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ดูแลสุนัขจนกว่าจะหายเป็นปกติต่อไป นับเป็นพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อสุนัขจรจัดที่ได้รับความทุกข์ทรมานจากการโดนทารุณกรรม